อ๋ออ๋อ คณะฟิว อ๋อ ยายแตงกูสั่งซุยอ่ะพวกมึงไม่ต้องตะกุยอ่ะจำเอาไว้ว่าคณะฟิวกูไม่คุยแกพวกกูตอนนี้กูนั้นพร้อมลุยจับมึงลูบหัวเพราะว่าคนปุกปุยยายแตงกูสั่งซุยอ่ะพวกมึงไม่ต้องตะกุยอ่ะจำเอาไว้ว่าคณะฟิวกูไม่คุยแกพวกกูตอนนี้กูนั้นพร้อมลุยจับมึงลูบหัวเพราะว่าคนปุกปุยทุยไอ้พวกเด็กเคียถ้าพร้อมแล้วเข้ามาเลยแล้วว่าไงพวกเด็กวันดีอาหารพวกมึงคงเป็นส้นตีนอ่ะแกของพวกมึงละเอียดแต่เออมาแอบปีหน้ามึงมันด้านมากสภาพเสพยาอีโอเคก็พวกคุณนั้นไม่อยากจะเสวนาถ้ามึงปวดหัวมากไปแดกยาพาราถ้ากูเอาจริงให้มึงนั้นวิ่งจนสุดทางนะอย่าเทียบแก๊งกูกับไอ้ประยุทธ์จันโอชาไว้พวกขี้เลือนไอ้ดื้อกูเก็บหมดมึงไม่มีค่าเลยเดี๋ยวโดนกูเคกันโลกคณะกูมันของแท้ขี้แพ้อย่าสะบดกูก็เพิ่งรู้ว่าพวกมึงเป็นเด็กเก็บกดพวกคุยต้องดิ้นไม่ต้องมาเห่าหอนเรื่องมารยาทเดี๋ยวพวกกูนั้นสอนงานศพมึงก็พร้อมไปเลี้ยงฉลองแก๊งกูมันเหนือกว่าแต่แก๊งมึงไม่มีสมองไอ้เหี้ยสั่งซุยอ่ะพวกมึงไม่ต้องตะกุยอ่ะจำเอาไว้ว่าคณะฟิวกูไม่คุยแก๊งพวกกูตอนนี้กูนั้นพร้อมลุยจับมึงลูบหัวเพราะว่าคนปุกปุยยายแต่กูสั่งซุยอ่ะพวกมึงไม่ต้องตะกุยอ่ะจำเอาไว้ว่าคณะฟิวกูไม่คุยแก๊งพวกกูตอนนี้กูนั้นพร้อมลุยจับมึงลูบหัวเพราะว่าคนไอ้เหี้ยชอบมโนจากไอ้แบงกูเก็บหมดเมียมึงมันโง่มากเสือมันนั่งเบ็ดตกขวานผ่าซากให้มึงนั้นนั่งเก็บสดเทียบพวกกูไม่ติดชีวิตมึงมันยาจกไอเอกูมาแรงแต่มึงทุกโค้งอะตัวสำรองอย่างพวกมึงอย่ามาทะลึ่งกับโค้ดเอาเวลาไปปลูกผมทำมึงมันหัวโลนกูไม่อยากเข้าใกล้ทำไมมึงอยากหลุดพ้นจะเล่นกับพวกกูกูว่ามึงนั้นพลาดอะคณะฟิวกูเล่นมึงให้หายซ่าให้มึงเลิกแล้วแล้วกลับไปขายลาบเจอหน้าพวกกูก็มึงก็คงเยี่ยวลาดกูคณะฟิว skill กูมันขั้นเทพกูมาอย่างนักรบให้เรียกกูว่าของแม่งเทียบกูไม่เคยได้ให้มึงไปขายโกเด้งกูมันดังจัดยิ่งกว่าในบิ๊กเมาเทนยายแต่กูสั่งซุยอ่ะพวกมึงไม่ต้องตะกุยอ่ะจำเอาไว้ว่าคณะฟิวกูไม่คุยแกพวกกูตอนนี้กูนั้นพร้อมลุยจับมึงลูบหัวเพราะว่าคนปุกปุยยายแต่กูสั่งซุยอ่ะพวกมึงไม่ต้องตะกุยอ่ะจำเอาไว้ว่าคณะฟิวกูไม่คุยแกพวกกูตอนนี้กูนั้นพร้อมลุยจับมึงลูบหัวเพราะว่าคนปุกปุยมาแบบไทเทนนะกูเลี้ยงลูกผ่านอย่างกับเป็นโอเว่นพวกควายควายถวายมึงด้วยเครื่องเส้นกูมาแบบตึงจัดอย่าทะลึ่งอย่าทะเลนขับแค่ยามาห้าอย่ามาทะลึ่งกับเบนซ์เฮีย คุย